น้องเปล่าลูก
น้อง
เดี๋ยวจะดูเดียวกันไม่รู้นะ ขอโทษแล้วน้องนะ
หัวหน้าเขาแล้วนี่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรมาช้าหน่อยนะคะ งวดนี้นะคะวรรณพร ทำหวยเลขดับแล้วก็เลขเด่นนะคะของบนนะคะ บนเด่นประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด่นบนนี้จะมี สอง กับ สี่ นะคะรอง สาม ค่ะ ดับคู่บน จะมี เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด แล้วก็ เจ็ด ศูนย์ นะคะดับล่างทุกหลักจะได้เลขสี่ค่ะ ดับคู่ล่าง ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สาม หก หก เจ็ด ค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าพรุ่งนี้จะออกอะไรนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะว่าหวยจะออกอะไรนะคะ งวดที่แล้วไม่ได้ลงให้ดูนะคะวรรณพรงานเยอะมากนะคะ ก็ ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะที่เพื่อนๆมีให้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ถูก หวยนะคะร่ำรวยนะคะ ขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนค่ะ มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าบนและล่างจะออกอะไรงวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ